หวานเย็นแต้มที่2ของมือครับผม ตัวนี้จักที่มันเลี้ยวตันคือบอมาตามเลี้ยวตันครับ ตัวแรกแก้แค้นมือวันนี้ครับเอากล้องหงายหลัง จักที่ได้คลิปแบบใดดอก ที่ลองรวบกันเลยครับ94 95ครับผมตามนี้ครับผม โอ้ยอย่าวางเฮ้ยขึ้นฟ้าเถอะเว้ย หวานเย็น94ครับแจมือสำเร็จ เสร็จละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแถวนี้ต่อ นี่ครับ ว่านนี่ อึ๊บ ว่านนี่ลู่บ่วงนะครับลู่ขึ้น ลู่ขึ้นครับ รู้นักจัดซะเลย วันนี้ลงมาหยอก เครื่องมือก็มาเหยียบ เครื่องมือก็มาเหยียบครับวันนี้ หวานเย็นแต้ม94ครับ ตามนี้ครับผม จันทร์ครับ ที่เท่าไรกับบ่รู้ละส่งนกแล้วแล้วก็เลยออกมานะครับ หวานเย็นแต้ม95ครับ94อยู่นี่นะครับ คลิปอาจจะบ่งามนะครับ94ตัวนี้ มาตามริวตันนะครับจักสิแม่นหรือบ่แม่น ตัวลง ริวตันมันเห็นย่างอยู่นี่ครับ เรียบร้อยครับ หวานเย็น แต้ม95งานขึ้นมาเล่นะครับ งานขึ้นมาเล่นะครับเต็มคอครับ ของอาจารย์หนุ่ม หนุ่มคนหลังเขานะครับ ส่งมาให้เล่นนะครับ หวานเย็น แต้ม95ครับ มาตามริวตันจักหิแมนว่าแมน นกเขาครับ ตามนี้ครับหวานเย็นแต้ม95ครับ